สิบ จุลอสปุรสูตร ว่าด้วยเหตุการณ์ในอสปุรนิคมสูตรเล็ก การบวชเหมือนมีดสองคม สี่ร้อยสามสิบห้า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่อสปุระนิคมของพระราชกุมาร ชาวอังคะ ในแคว้นอังคะ ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย หมู่ชนย่อมรู้จักเธอทั้งหลาย สมณะ สมณะ ก็เธอทั้งหลายเมื่อเขาถามว่า ท่านทั้งหลายเป็นอะไร ก็ปฏิญญาว่าเราทั้งหลายเป็นสมณะ เมื่อเธอทั้งหลายนั้น ผู้มีชื่ออย่างนี้ มีปฏิญญาอย่างนี้ ก็ควรสำเนียกว่าเราทั้งหลายจะปฏิบัติตามข้อปฏิบัติ ที่สมควรแก่สมณะ เมื่อเราทั้งหลายปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ชื่อและปฏิญญานี้ของเราทั้งหลาย ก็จักเป็นความจริงแท้ ใช่แต่เท่านั้น เราทั้งหลายใช้สอยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และคิลินะปัจจัยเภสัชบริขารของทายกเหล่าใด ปัจจัยทั้งหลายนั้นของทายกเหล่านั้น ก็จักมีผลมาก มีอานิสงส์มาก เพราะเราทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง บรรพชานี้ของเราทั้งหลายก็จะไม่เป็นหมัน จักมีผล มีความเจริญ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายควรสำเนียกอย่างนี้แล สี่ร้อยสามสิบหก ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ไม่ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ เป็นอย่างไร คือภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมีอภิชฌามาก ยังละอภิชฌาไม่ได้ มีจิตพยาบาท ยังละพยาบาทไม่ได้ เป็นผู้มักโกรธ ยังละความมักโกรธไม่ได้ มีความผูกโกรธ ยังละความผูกโกรธไม่ได้ มีความลบหลู่ ยังละความลบหลู่ไม่ได้ มีความตีเสมอ ยังละความตีเสมอไม่ได้ มีความริษยา ยังละความริษยาไม่ได้ มีความตระหนี่ ยังละความตระหนี่ไม่ได้ มีความโอ้อวด ยังละความโอ้อวดไม่ได้ มีมารยา ยังละมารยาไม่ได้ มีความปรารถนาที่เป็นบาป ยังละความปรารถนาที่เป็นบาปไม่ได้ มีความเห็นผิด ยังละความเห็นผิดไม่ได้ เพราะ ยังละกิเลสที่เป็นมลทินของสมณะ เป็นโทษของสมณะ เป็นดุจน้ำฝาดของสมณะ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดในอบาย และมีวิบาก ที่จะพึงเสวยในทุกขติเหล่านี้ไม่ได้ เราจึงกล่าวว่า ภิกษุนั้นเป็นผู้ไม่ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ ภิกษุทั้งหลาย อุปมาเหมือนอาวุธที่ชื่อมัตชะ มีคมสองข้าง ทั้งชุบลับดีแล้วสอดไว้ในฝัก แม้ฉันใด เรากล่าวว่าบรรพชาของภิกษุนี้ก็มีอุปมาฉันนั้น มิใช่สมณะด้วยเครื่องแบบและวัด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ภิกษุทั้งหลายเราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้นุ่งห่มผ้าซ้อน มีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงการนุ่งห่มผ้าซ้อน เราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้ถือเพศเปลือยกาย มีความเป็นสมณะ ด้วยการเพียง การเปลือยกาย เราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้หมักหมมด้วยธุลีมีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงการหมักหมมด้วยธุลี เราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้อาบน้ำมีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงการลงอาบน้ำเราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้อยู่โคนไม้เป็นวัด มีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงอยู่โคนไม้เป็นวัด เราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้อยู่ในที่แจ้งเป็นวัด มีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงการอยู่ในที่แจ้งเป็นวัด เราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้ยืนแหงนหน้ามีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงการยืนแหงนหน้า เราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้บริโภคภัตตามวาระ มีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงการบริโภคภัตตามวาระ เราไม่กล่าวว่าบุคคลผู้ท่องมนต์มีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงการท่องมนต์ เราไม่กล่าวว่าบุคคลมีขมวดผมมีความเป็นสมณะ ด้วยอาการเพียงการขมวดผม หากบุคคลนุ่งห่มผ้าซ้อน มีอภิชฌามาก จะพึงละอภิชฌาได้ด้วยการเพียงการนุ่งห่มผ้าซ้อน มีจิตพยาบาทจะพึงละพยาบาทได้ มีความมักโกรธจะพึงละความมักโกรธได้ มีความผูกโกรธ จะพึงละความผูกโกรธได้ มีความลบหลู่จะพึงละความลบหลู่ได้ มีความตีเสมอ จะพึงละความตีเสมอได้ มีความริษยา จะพึงละความริษยาได้ มีความตระหนี่จะพึงละความตระหนี่ได้ มีความโอ้อวด จะพึงละความโอ้อวดได้ มีมารยา จะพึงละมารยาได้ มีความปรารถนาที่เป็นบาป จะพึงละความปรารถนาที่เป็นบาปได้ มีความเห็นผิด จะพึงละความเห็นผิดได้ ด้วยอาการเพียงการนุ่งห่มผ้าซ้อนไซ มิตรอมาตย์ญาสาโลหิต ก็จะพึงให้บุคคลนั้น นุ่งห่มผ้าซ้อนตั้งแต่เกิดทีเดียว พึงชักชวนผู้นั้นให้นุ่งห่มผ้าซ้อนกันอย่างเดียว ท่านผู้มีหน้าอิ่มเอิบมาเถิด ท่านจงนุ่งห่มผ้าซ้อน ท่านผู้นุ่งห่มผ้าซ้อนอยู่ มีอภิชามากก็จะละอภิชาได้ด้วยการเพียงนุ่งห่มผ้าซ้อน มีจิตพยาบาทก็จะละความพยาบาทได้ มีความมักโกรธก็จะละความมักโกรธได้ มีความผูกโกรธก็จะละความผูกโกรธได้ มีความลบหลู่ก็จะละความลบหลู่ได้ มีความริษยาก็จะละความริษยาได้ มีความตระหนี่ก็จะละความตระหนี่ได้ มีความโอ้อวด ก็จะละความโอ้อวดได้ มีมารยาก็จะละมารยาได้ มีความปรารถนาที่เป็นบาป ก็จะละความปรารถนาที่เป็นบาปได้ มีความเห็นผิด ก็จะละความเห็นผิดได้ ด้วยอาการเพียงการนุ่งห่มผ้าซ้อน ภิกษุทั้งหลายเพราะเราเห็นบุคคลบางคนในโลกนี้แม้นุ่งห่มผ้าซ้อนอยู่ยังมีอภิชฌามาก มีจิตพยาบาท มีความมักโกรธ มีความผูกโกรธ มีความลบหลู่ มีความตีเสมอ มีความริษยา มีความตระหนี่ มีความโอ้อวด มีมารยา มีความปรารถนาที่เป็นบาป มีความเห็นผิด ฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวว่าบุคคลที่นุ่งห่มผ้าซ้อน มีความเป็นสมณะด้วยอาการเพียงนุ่งห่มผ้าซ้อน หากบุคคลถือเพศเปลือยกาย หากบุคคลหมักหมมด้วยธุลี หากบุคคลอาบน้ำ หากบุคคลอยู่โคนไม้ หากบุคคลอยู่ในที่แจ้ง หากบุคคลยืนแหงนหน้า หากบุคคลบริโภคภัตตามวาระ หากบุคคลท่องมนต์ หากบุคคลขมวดผม มีอภิชฌามาก จะพึงละอภิชฌาได้ด้วยอาการเพียงการขมวดผม มีจิตพยาบาท จะพึงละพยาบาทได้ มีความมักโกรธ จะพึงละความมักโกรธได้ มีความผูกโกรธ จะพึงละความผูกโกรธได้ มีความลบหลู่จะพึงละความลบหลู่ได้ มีความตีเสมอ จะพึงละความตีเสมอได้ มีความริษยาจะพึงละความริษยาได้ มีความตระหนี่ จะพึงละความตระหนี่ได้ มีความโอ้อวด จะพึงละความโอ้อวดได้ มีมารยาจะพึงละมารยาได้ มีความปรารถนาที่เป็นบาป จะพึงละความปรารถนาที่เป็นบาปได้ มีความเห็นผิด จะพึงละความเห็นผิดได้ ด้วยอาการเพียงการขมวดผมไซ มิตรอมาตย์ญาสาโลหิต ก็จะพึงได้บุคคลนั้นขมวดผมตั้งแต่เกิดทีเดียว พึงชักชวนผู้นั้นให้ขมวดผมอย่างเดียว ว่าท่านผู้มีหน้าอิ่มเอิบ มาเถิด ท่านจงเป็นผู้ขมวดผม ท่านผู้พยาบาทก็จะละพยาบาทได้ มีความมักโกรธก็จะละความมักโกรธได้ มีความผูกโกรธก็จะละความผูกโกรธได้ มีความลบหลู่ก็จะละความลบหลู่ได้ มีความตีเสมอก็จะละความตีเสมอได้ มีความริษยาก็จะละความริษยาได้ มีความตระหนี่ก็จะละความตระหนี่ได้ มีความโอ้อวดก็จะละความโอ้อวดได้ มีมารยาก็จะละมารยาได้ มีความปรารถนาที่เป็นบาป ก็จักละความปรารถนาที่เป็นบาปได้ มีความเห็นผิดก็จักละความเห็นผิดได้ ด้วยอาการเพียงการขมวดผม ภิกษุทั้งหลายเพราะเราเห็นบุคคลบางคนในโลกนี้แม้ขมวดผมอยู่ ก็ยังมีอภิชฌามาก มีจิตพยาบาท มีความมักโกรธ มีความผูกโกรธ มีความลบหลู่มีความตีเสมอ มีความริษยา มีความตระหนี่ มีความโอ้อวด มีมารยา มีความปรารถนาที่เป็นบาป มีความเห็นผิด ฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวบุคคลผู้ขมวดผมมีความเป็นสมณะด้วยอาการเพียงการขมวดผม ข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ สี่ร้อยสามสิบแปด ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะเป็นอย่างไร คือภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง มีอภิชฌามาก ก็ละอภิชฌาได้ มีจิตพยาบาทก็ละพยาบาทได้ มีความมักโกรธ ก็ละความมักโกรธได้ มีความผูกโกรธก็ละความผูกโกรธได้ มีความลบหลู่ก็ละความลบหลู่ได้ มีความตีเสมอ ก็ละความตีเสมอได้ มีความริษยา ก็ละความริษยาได้ มีความตระหนี่ ก็ละความตระหนี่ได้ มีความโอ้อวด ก็ละความโอ้อวดได้ มีมารยา ก็ละมารยาได้ มีความปรารถนาที่เป็นบาป ก็ละความปรารถนาที่เป็นบาปได้ มีความเห็นผิด ก็ละความเห็นผิดได้ เพราะละกิเลสที่เป็นมลทิน เป็นโทษ เป็นดุจน้ำฝาดของสมณะ เป็นเหตุให้เกิดในอบาย และมีวิบากที่ตนจะพึงเสวยในทุคติเหล่านี้ได้ เราจึงกล่าวว่า ภิกษุนั้นเป็นผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ ภิกษุนั้นย่อมพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ หลุดพ้นแล้วจากบาปอกุศลธรรมทั้งปวงนี้ เมื่อเธอพิจารณาเห็นตนบริสุทธิ์ หลุดพ้นแล้วจากบาปอกุศลธรรมทั้งปวงนี้ ความปราโมทย์จึงเกิด เมื่อมีความปราโมทย์ปิติจึงเกิด เมื่อใจมีปิติกายจึงสงบ เมื่อมีกายสงบเธอจึงเสวยสุข เมื่อเธอมีสุขจิตจึงตั้งมั่น เธอมีเมตตาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องล่าง ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอด ทั่วโลกทุกหมู่เหล่า ในทุกสถานด้วยเมตตาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะไม่มีขอบเขต ไม่มีเวร ไม่มีความเบียดเบียนอยู่ มีกรุณาจิต มีมุทิตาจิต มีอุเบกขาจิตแผ่ไปตลอดทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ ทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่าง ทิศเฉียง แผ่ไปตลอดทั่วโลกทุกหมู่เหล่า ในทุกที่สถาน ด้วยอุเบกขาจิตอันไพบูลย์ เป็นมหคตะไม่มีขอบเขต ไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอยู่ ภิกษุทั้งหลายสระโบกขรณีมีน้ำใสบริสุทธิ์ เย็นสะอาด มีท่าดีน่ารื่นรม ถ้าบุรุษมาจากทิศตะวันออก ถูกความร้อนแผดเผา ร้อนลำบากกระหายอยากดื่มน้ำ เข้ามาถึงสระโบกขรณีนั้น แล้วก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำ และความกระวนกระวายเพราะความร้อนได้ ถ้าบุรุษมาจากทิศตะวันตก ถ้าบุรุษมาจากทิศเหนือ ถ้าบุรุษมาจากทิศใต้ ถ้าบุรุษมาจากทิศไหนๆก็ตามถูกความร้อนแผดเผา ร้อนลำบากกระหายอยากดื่มน้ำ เข้ามาถึงสระโบกขรณีนั้นแล้ว ก็บรรเทาความอยากดื่มน้ำ และความกระวนกระวายเพราะความร้อนได้ แม้ฉันใด ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลกษัตริย์มาบวชเป็นบรรพชิต เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วเจริญเมตตา กรุณามุทิตา และอุเบกขาอย่างนั้น ย่อมได้ความสงบระงับในภายใน เรากล่าวว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ เพราะความสงบระงับภายในนั้น ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลพราหมณ์ ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลแพทย์ ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลสูตร ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลไหนๆก็ตามมาบวชเป็นบรรพชิต เธอมาถึงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว เจริญเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขาอย่างนั้น ได้ความสงบระงับในภายใน เรากล่าวว่าเป็นผู้ปฏิบัติตามข้อปฏิบัติที่สมควรแก่สมณะ เพราะความสงบระงับในภายในนั้น ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลกษัตริย์มาบวชเป็นบรรพชิต เธอทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่ง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน กุลบุตรนี้ชื่อว่าสมณะ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลพราหมณ์ ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลแพทย์ ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลสูตร ถ้ากุลบุตรออกจากตระกูลไหนๆก็ตาม มาบวชเป็นบรรพชิต เธอทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน กุลบุตรนี้ชื่อว่าสมณะ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ฉะนั้นเหมือนกันแล พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล จุลอัสสะปุรสูตรที่สิบจบ มหายมกวรรคที่สี่จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง จุลโคสิงคสูตร สอง มหาโคสิงคสูตร สาม มหาโคปาลสูตร สี่ จุลโคปาลสูตร ห้า จุลสัจจกะสูตร หก มหาสัจจกะสูตร เจ็ด จุลตัณหาสังขยสูตร แปด มหาตัณหาสังขยสูตร เก้า มหาอัสสะปุรสูตร สิบ จุลอัสสะปุรสูตร